ป๋าเป็นนายกรัฐมนตรีปี 23 แล้วก็หมดวาระปี 331 2531 ซึ่ง 8 ปี 5 เดือนป๋าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานอยู่มากนะครับ บ้านศรัทธาสร้าง 231 ต่อยอดต่อตอนนั้นสมัยของผู้ว่าคิดแล้วมาเสร็จตอนผู้ว่านิพนธ์บุญพัฒโรนะครับนะสร้างอยู่2 ปีแล้วสามจังหวัด
ที่เป็นสิ่งดีงามที่เป็นขวัญหรือเป็นนโยบายของท่านพลเอกเปรมนะครับ ท่านผู้ว่าหรือนายกอบจทุกยุครับมาทำต่อหมดทุกเรื่องครับ
นะครับ ก็ อยากจะมาเห็น นะครับมหาวิทยาลัยผู้สูงอายุเนี่ย เขาทำกันอย่างไรเพราะว่าตั้งแต่เปิดผมก็ไม่ได้เคยไปร่วมเลย
วันนี้การที่ผมได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพระท่านพลเอกเปรมผมเป็นเพียงคนเฝ้าบ้าน เป็นคนเฝ้าบ้าน ที่ป๋าได้คิดผมก็ตอบไม่ถูกว่าทำไมป๋าได้คิด ทำไมป๋าถึงเรียกผม ไปนั่งแล้วก็บอกว่าสัญญา ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่นี่นะ ในปี 234 หลังจากบ้านหลังนี้เริ่มสร้างปี 231 และตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผมเป็นเจ้าบ้านโดยกฎหมาย ซึ่งเป็นตัวตอบได้ว่าถ้าผมทำอะไรไม่ดีเท่ากับป๋าเสียหายที่เลือกคนไม่ดีเข้ามา ทั้งเรื่องสงขลาตั้งแต่
แล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นวิชาอะไรนะหนูทำไว้ให้เสร็จแล้วนะคะ
ป๋าหวังอย่างยิ่งว่าบ้านหลังนี้จะต้องเป็นการที่สร้างคนอบจ.ต้องสร้างสังคมด้วยบ้านหลังนี้ด้วยครับพี่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแม้แต่ไก่จงอางมันชอบไก่อะไม่หาย บ้านหลังนี้สร้างด้วยความดีเพราะป๋าเปรมสร้างด้วยความดีนี่ถ้าพ่อป๋าเปรมอยู่ไม่รู้จะดีใจขนาดไหน ถ้าลูกใจพ่อแม่ดีใจลูกแค่ทำความดีให้ส่วนหนึ่งของป๋าเปรมนี่คือการตอบแทนบุญคุณ
แห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินให้ยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับทวง พื้นแผ่นดินไทยบุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน
ตบมือ ขอนิดนึงครับ